เข้มดี คุณประเสริฐเราก็ปลูกหลายหลายต้นพะยูงเราเราได้นอนเฝ้าเราย่านเขาเอาเรา
โอ้ อ๋อ
เราย่านเขาหลักของเรา
ลักตัดไปขายสิ
เราปลูกไว้น้ำมันเพียงเราอันอ้อมพระเรา
อืม
เราปลูกไก่กับบ่ง่าย
เชื่อมันบางแต่กับต้นอื่นนะมันบาง
เขาไปตัดต้นตะพางออกเบิดเลยเนาะ
แต่ถ้า หากมันไป
ใส่ บ่คันเฮ็ดหัวคือพระเจ้าเป็นดินเนี่ยใครมันลงทุนหลายหัวก็ได้ มันไปซื้อลักมันผัดไปจะเฮ็ด ไปจะเฮ็ดมันหยังบอก
บ่ได้มองที่
เพราะว่ามันนั่นมันว่ามันสิบ่เฮ็ดนาเนี่ยสิซื้อไว้สิซื้อซื้อไว้ให้แม่เฮ็ดสิซื้อ ซื้อที่อันของไก่น่ะ เพราะว่ามันยากทางพุ่นเขาเจียสวนนะ
อืม ว่าเราอีกอย่างหนึ่งคันเฮาขายคันสมมุติว่าขายนะเขาบ่ได้มารวมรักรวมเสารวมหยังให้แม่เด้ เขาตีราคาไปแค่ที่นาเฉยๆนะ คือ
แพงลวดหน้ามันนี่ก็กวนเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบประเสริฐเขา
คือ อืม แต่คือ คือบ้านหลังเก่า
จักหลายร้อยกวนอยู่ได้
คือบ้านหลังเก่าหนูคือกัน
อืม
เฮาต่อเติมหลังครัวต่อเติมอันนั้นนี่เวลาเฮาขายเขาบ่ได้มาเอาตรงที่เฮาเฮ็ดใหม่เด้ เขาตีไปเบิดเลยแล้วเขาไปเบิ่งหม้องทางหม้องอันนั้นเขาเขามาตีอันนี้
โอ้
ก็คือ มีเงินเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดดอก เอาแค่พออยู่เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า
อืม เออ
บางคนมันก็อยากต่อเติมเติมให้ใหญ่ให้เก่งให้
โยเฮือนแม่นั่นเด้
โตแต่ว่า
เขาบักอังหลานลูกประเสริฐเขาต่อเฮือนแม่แต่บ่ได้ต่อแม่
จ้ะ เฮาเอาพอแค่อยู่ก็พอ
มีเงินก็ผัดอยากเอาไว้เฮาบัด
เพราะว่าถ้าแม่